สวัสดีค่ะ บัณฑิตทุกท่านของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่ได้เข้ารับปริญญาในครั้งนี้ ก่อนอื่นคณะพยาบาลศาสตร์และทีมบริหารทุกท่านรวมทั้งบุคลากรทุกท่าน ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ปกครองและผู้ที่สนับสนุนให้บัณฑิตพยาบาลได้ประสบความสำเร็จมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ วันนี้คณาจารย์และบุคลากรของคณะพยาบาลศาสตร์ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เห็นลูกศิษย์ทุกคนประสบความสำเร็จ ในการทำกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมา แล้วก็เห็นความสำเร็จของเขาในการไปประกอบวิชาชีพทางการพยาบาลและทางด้านสุขภาพ หลายคนที่กลับมาในคณะได้มาเล่าให้อาจารย์แล้วก็บุคลากรทราบว่าเขาประสบความสำเร็จในการทำงานเป็นอย่างดี ก็ด้วยการได้รับการพัฒนาไปจากคณะพยาบาลศาสตร์ ในโอกาสนี้นะคะ คณะพยาบาลศาสตร์ โดยทีมบริหาร บุคลากรทุกท่าน ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านนับถือได้โปรดบันดาลให้ทุกท่านบัณฑิตพยาบาลทุกท่านนะคะ ประสบแต่ความสุขความเจริญและก้าวหน้าในวิชาชีพยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ